นี่ครับ ปลาน้ำโขงครับเนี่ย ปลายามนี่คือปลาลอบนะครับ เขา ไหลมองบ่ได้ก็เพิ่นก็ใส่ลอบเอา อันนี้ปลาเพาะครับเด้อปลาเพาะปลายางใหญ่นะปลายาง สามโลได้อยู่หรอกครับนี่ สามสี่โลพอแหละ แม่นบ่ อันนี้ปลาเคิงปลาคังน้ำโขงครับโอ้ เพิ่นยามขึ้นมาใหม่ๆเด้อครับนี่ ปลาลอบ เบิ่งปลา ดูปลาเคิง อันนี้หน้าหนูครับหน้าหนูแต่กี้อันทางญี่ปุ่นเพิ่นได้อครับเพิ่นมาหาซื้อนี่ เพิ่นว่าปลาสวยงามเนาะ เพิ่นเสียไปเลี้ยงแต่ว่า มันอัน บ่ยืนครับปลาหน้าหนูเนี่ยมันบ่ยืนเพิ่นซื้อควบคู่กับปลาเสือเนาะแต่กี้เนาะ เพิ่นว่าสิเอาไปเลี้ยงตู้กระจก ประมาณ เออเบิ่งคักละประมาณสองโลกว่าๆสามโลครับปลาคืออันปลายางอันนี้ปลายางตัวนี้น่ะ โอ้ก็ได้อยู่เด้ล่ะครับเนาะ ปลาลอบ เพิ่นก็เอาไปย้อนตามแม่น้ำโขงล่ะครับ ก็น้ำแล่นขึ้นนี่แห้งสิได้หลายเด้อครับนี่ ได้ทุกปลาเนาะ ปลาเคิงปลาหน้าหนู ปลายางน้อยก็มีครับนี่ยางน้อยนี่ปลาอายุยืนนี่ กำลังสร้างอยู่ครับตอนนี้ เสียงโป๊กโป๊กกันกำลังเหลาไม้ไผ่เฮ็ดลอบนี่แหละครับ